ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีตุลดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นั้นลัคนาราศีตุลนะครับมีดาวอยู่ถึง4ดวงไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน4ดวงที่ผมว่ามานี้ก็ล้วนแล้วแต่ขยับย้ายนะครับขยับย้ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึง3ดวงดาวพุธย้ายวันที่10กุมภานะดาวศุกร์ย้าย22กุมภาและดาวอังคารย้าย26กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวเจ้าตัวของคุณก็ไปอยู่กับดาวเสาร์นะครับไปอยู่ในเดือนของดาวเสาร์ดาวอังคารและดาวพุธผมคงจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ว่านะครับดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสเองก็ตีโกนถึงลัคนาของคุณคุณจะมีข่าวดีหรือมีโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามานะครับแน่นอนที่สุดรวมความไปถึงชื่อเสียงในเรื่องของการงานด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่กับดาวพฤหัสแล้วก็ตีโกนถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลคงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนั่นก็หมายความว่าระวังปัญหาจุกจิกในเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวนะครับเพราะว่าศุกร์ไปร่วมกับเสาร์ศุกร์ร่วมกับอังคารศุกร์ร่วมกับพุธเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างอบอวลเข้ามาในชีวิตของคุณความรักบางอย่างคุณสามารถที่จะคุมเกมได้ความรักบางอย่างคุณอาจจะสามารถคุมไม่สามารถที่จะคุมเกมได้ก็ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นมีความจุกจิกใจ โทษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีความจุกจิกใจไม่น้อยอยู่เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับใครที่มีสัมพันธภาพที่ซ้ำซ้อนหรือว่าจุกจิกวุ่นวายอยู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอีกเดือนหนึ่งที่จะต้องแทบเอาส้นตีนก่ายหน้าผากเลยนะชาวตุลดูให้ดีนะครับดาวเจ้าเรือนตัวเองไปอยู่กับดาวเสาร์อยู่กับอังคารเสาร์กับอังคารแม่งก็คู่วิบากไอ้ห่าเอ้ยเป็นคู่วิบากอีกอยู่กับดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณมันจะมีเรื่องวิบากเข้ามานั่นแหละนะครับผมบอกไว้เลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์ต้องรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเข้าใจไหมอะไรเลี่ยงได้เลี่ยงการปะทะก็ต้องเลี่ยงนะครับช่วงนี้เดือนนี้อย่าไปบวกใครนะอย่าไปบวกกับใครนะเอ้ยวุ่นวายใจหาเลยเนี่ยนะครับความรักจุกจิกตั้งแต่ต้นเดือนนะฉะนั้นชาวตุลระมัดระวังให้ดีแต่ในทางกลับกันนะครับก็เป็นเดือนแห่งความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ลับๆสัมพันธ์ทางเพศลับๆอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นดูให้ดีนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ชาวตุล ดูให้ดีนะเดี๋ยวจะหาว่าซินแสหมิงไม่เตือนจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าดาวมันก็หมิ่นเหม่มากๆเลยกลัวว่า จะไปมีความยุ่งยากนะครับในเรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบนี้แต่มันก็มาซ้อนๆกันน่ะ ทั้งเรื่องของความขัดแย้งและเรื่องทางเพศมันมาใกล้ๆกันเลยมาพร้อมๆกันเลย พูดไม่ถูกเลยมันมาพร้อมๆกันเลยจำเป็นต้องดูให้ดีเลยนะครับชาวลัคนาราศีที่ผมบอกนะชาวลัคนาราศีตุลนะ คงต้องดูให้รอบคอบเลยมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องจุกจิกเรื่องยุ่งๆเข้ามาตามที่ซินแสหมิงได้บอกให้ฟังไปแล้วนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุล ถ้าคุณแยกแยะเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานออกได้นะแยกแยะเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานออกได้ ผมว่าคุณก็จะโอเคกับมันน่ะหมายความว่า คุณน่าจะได้รับชื่อเสียงหรือความสำเร็จจากงานของคุณนะครับแต่จำเป็นที่ต้องแบ่งภาคให้ดีเลยนะเพราะว่าความสำเร็จในเรื่องของงานกับปัญหาจุกจิกเรื่องความรักโคตรแม่งมาพร้อมๆกันเลยมันไม่แปลกหรอกครับมันจะไม่จำเป็นว่าจะต้องดีและดีทุกเรื่องหรือไม่ดีและไม่ดีทุกเรื่องมันอาจจะดีบางเรื่องไม่ดีบางเรื่องหรืออาจจะไม่ดีสักเรื่องหรืออาจจะดีทุกเรื่องก็เป็นไปได้อย่างลัคนาราศีตุลที่ผมบอกเนี่ยเรื่องงานน่ะดีถ้าแบ่งภาคแบ่งอารมณ์ให้ดีทุ่มเทให้กับเรื่องการงานนะแล้วเรื่องความรักเนี่ยเราก็ค่อยๆจัดการไปอันนี้ดีแต่ถ้าเกิดไปเครียดกับเรื่องงานก็ตุปัดตุเป๋ไม่น้อยเลยนะผมพูดจริงๆตุปัดตุเป๋ไม่น้อยเลยสำหรับชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีตุลนะครับช่วง10 วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จุกจิกเรื่องความรักนั่นแหละ ต่อจากเดือนมกราพอมาวันที่11จนถึง20อ้าวงานขยับดีมากชื่อเสียงมีมาการเงินก็ขยับดีแล้วก็มาทุกข์ใจอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงประมาณ8วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะอาจจะมีคนมาทำให้คุณนั้นต้องปะทุอารมณ์ขึ้นมาก็ได้ในเรื่องของไอ้อะไรวะเรื่องของความรักนะผมก็เน้นชัดๆแบบนี้เพราะว่าดาวมันก็ชัดเจนอ่ะคุณว่าไม่ชัดเหรอดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวอะไรดาวศุกร์ไปอยู่กับอังคารอังคารคือดาวเจ้าเรือนความรักอันนี้ประการที่1ดาวอังคารเสือกไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ได้มหาอุดก็จริงแต่ไปอยู่กับเสาร์คู่วิบากแม่งก็จะมีเรื่องวิบากเข้ามาให้ต้องแก้ไขนั่นแหละนี่ก็คือชาวลัคนาราศีตุลนะแล้วก็มีดาวพุธอีกอันหนึ่งดาวพุธก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ตนุรักของชาวตุลระมัดระวังเรื่องปากเสียงคำพูดปัญหาจุกจิกภัยจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะชาวตุลดูให้รอบคอบนะครับมันอ่านยังไงอ่านกี่รอบก็ออกมาแบบนี้นะฉะนั้นชาวตุลก็ขอให้ดูให้ดีแล้วกัน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี